สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาให้อาหารหมูป่านะครับ หมูป่านี่ สายพันธุ์หมูป่าเลี้ยงง่ายๆ พี่น้อง เลี้ยงง่ายโตไวนะครับ นี่ อันนี้คือลูกของคอกนั่นเด้อครับ แม่หมูป่าพันธุ์ผสมนะครับ นี่ ตามสายพันธุ์นี่ครับ หมูป่าของแท้นี่ แม่หมูคอกนี่ครับ ออกลูกได้แปดโตนี่แหละครับ นี่ หมอนี่ใส่หมูป่าสิดุดอย่างเดียวครับ หมูป่ากินง่ายๆ นะครับ นี่ อาหารมะเฟืองนะครับ แล้วเราให้บักเฟืองเงินกับอาหารนะครับ อันสิกินบ่นะครับ โอ้ กินมะเฟืองก็กินนะครับ กินดี เป็นการเพิ่มวิตามินนะครับ ผักเอาผักหยังให้ก็ได้ครับ กินเบิดนะครับ หมูป่าเนี่ยพี่น้องนะครับ ลองเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ คำนวณต้นทุนกันไล่แล้วก็ สมมุติว่าแม่หนึ่ง อันนี้ผมซื้อมา 4,000 นะครับเด้อ ไปผสมอีก ค่าสมพันธุ์ 500 นะครับ 500 ก็เป็น 4,500 ลงทุนออกลูกมาได้แปดโตนะครับ ตอนนี้เลี้ยงลงทุนไปแล้วประมาณ 3,000 นะครับ คิดว่าขายสิได้จักบาทเนาะบาทนะครับ นี่ครับ หมูป่าเลี้ยงง่ายโตไวเลี้ยง อันนี้กำลังได้เดือนกว่าๆ เด้ครับพี่น้อง เดือนกว่าๆ จะเอาเศษผักเศษหยังให้มันกินครับ พี่น้องลองเลี้ยงมันเด้อ ใผสนใจนะครับ นะครับ ประมาณนะครับ ถิ่มผักลง ถิ่มบักเฟืองลงก็เบิดนะครับ ประมาณตัวละจักหน่อยปีใหม่นะครับ ก็ขายตัวละ 2,000 แปดโตก็หมื่นกว่านะครับ ลงทุนประมาณ 7,000 นะครับ ก็สิได้กำไร 6-7,000 นะครับพี่น้อง นะครับ นะครับ พี่น้อง อันนี้บักเฟือง บักเฟืองก็กินเด้อพี่น้องเด้อ หมูป่ากินมะเฟืองนะครับ เอ้ย กินเป็นการเสริมวิตามินให้หมูนะครับ เอาหาผักหาหยังให้มันกินก็ได้ ให้ห้ำนำนะครับ ให้หัวอาหารนำนะครับ นี่พี่น้อง โอ้ นะครับ เอา ใครอยากเลี้ยงลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สายพันธุ์บ่อึดนะครับ หาสอบถามได้นะครับ นี่พี่น้องงามๆ เลย อันนี้เดือนกว่าครับพี่น้อง หามะเฟือง หาผักหาหญ้ามันกินตามธรรมชาติได้เบิดนะครับพี่น้องนะครับ ครับ จะได้ลองนำไปเลี้ยงมันเด้อครับเด้อ นะครับ เลี้ยงง่ายๆ โตไว กินได้สารพัดนะครับ หมูป่านะครับ หรือใครสนใจลูกพันธุ์นะครับ สนใจตัวนี้เลยก็ได้นะครับ เอาไปเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ ออกมาลายเบิดนะครับ นี่เป็นบ่อหูตั้ง โตลายนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ งามๆ เลยครับพี่น้อง